ค่ะวันนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่เราจะได้ร่วมกันขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่สถานศึกษาด้วยหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อให้เด็กไทยได้เรียนรู้อย่างมีความหมาย เชื่อมโยงกับชีวิตจริง แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งหลักสูตรเนี่ยถือว่าเป็นเข็มทิศของการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคลสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มีการเตรียมแนวทางการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่าน ครั้งนี้โดยที่จะใช้หลักสูตรแล้วนำไปสู่สถานศึกษาให้เป็นไปอย่างราบรื่น และเกิดผลลัพธ์ที่สำคัญที่ดีที่สุดสำหรับผู้เรียนและตรงกับบริบทของการเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรใดครูคือหัวใจสำคัญของการศึกษาทุกยุคทุกสมัย ครูจะเป็นพี่เลี้ยงที่ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ออกแบบการเรียนรู้สร้างบรรยากาศของการเรียนรู้ที่ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขตามนโยบาย รวมทั้งยังสามารถนำความรู้ให้นักเรียนเนี่ยไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันได้ ถือว่าเป็นประสบการณ์จริงที่ทำให้เกิดการคิดวิเคราะห์ รวมทั้งนำความรู้ไปแอพพลายในลักษณะของความคุ้นชินและกลายไปเป็นเรียนไปแล้วสามารถนำไปใช้ได้ การแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากบรรยากาศของการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นอย่างสร้างสรรค์โดยมีคุณครูเป็นผู้ที่ทำให้เกิดการจัดกิจกรรมในการปรับตัวและการนำหลักสูตรไปใช้ถึงห้องเรียนโดยไม่มีปัญหาใดๆในเรื่องของการบริหารจัดการหลักสูตรประสิทธิภาพตรงจุดนี้จึงได้ออกแบบมาเพื่อให้มีแนวทางที่ชัดเจนในการนำหลักสูตรไปใช้ถึงห้องเรียน โดยมีแนวทางการขับเคลื่อนใน 3 ระดับนะคะ ระดับที่ 1 ก็คือการสร้างความเข้าใจในหลักสูตรที่จะเอาไปลงสู่สถานศึกษา ครูจะต้องได้รับการอบรมเชิงลึกเกี่ยวกับโครงสร้างแนวคิดและเป้าหมายของหลักสูตรเพื่อให้เข้าใจอย่างชัดเจนว่าคุณภาพที่จะไปถึงผู้เรียนเป็นอย่างไร และแนวทางที่จะทำให้เกิดองค์ประกอบนี้เกิดขึ้นกับผู้เรียนสามารถดำเนินการได้อย่างไร ระดับที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะการสอนที่สอดคล้องกับเป้าหมายของหลักสูตร การเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพต้องเกิดจากการร่วมมือส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของหลักสูตรร่วมกันออกแบบหลักสูตรร่วมกันกับผู้เรียนสพฐ.จึงเน้นการอบรมให้ครู สามารถใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ active learning ให้เด็กได้มีการคิดวิเคราะห์ และสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็ส่งเสริมการทำงานที่เกิดขึ้นเป็นทีม ภายใต้กิจกรรมของการเรียนรู้ที่เรียนแล้วมีความสุข และได้ความรู้ไปในลักษณะของเป็นก้อนความสามารถนะคะ ระดับที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างเครือข่ายครู เพื่อแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดี ครูก็ไม่ได้ทำงานคนเดียว แต่มีการเรียนรู้ผ่าน Professional Learning Community เพื่อให้สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การบริหารจัดการหลักสูตรที่มีประสิทธิภาพ ที่ตรงกับบริบทของแต่ละโรงเรียน เป็นความท้าทายที่จะทำให้ทุกห้องเรียนได้รับการแก้ไขปัญหา รวมทั้งจะกลายเป็นร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้ทุกๆห้องเรียนได้ สวท.ตระหนักดีค่ะ ว่าการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรที่มาพร้อมกับการบริหารจัดการ ต้องมีเครื่องมือและทรัพยากรที่พร้อมใช้งาน ความเข้าใจของการนำไปสู่ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน โดยที่ครูจะต้องออกแบบการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจึงสามารถที่จะพัฒนาไปสู่องค์ความรู้แล้วเคลื่อนไปให้เกิดความสามารถของนักเรียน แล้วตรงรับกับสอดคล้องกับ บริบทที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เราจึงได้พัฒนาคู่มือการจัดการเรียนรู้ ที่สามารถทำให้ครูเนี่ยใช้แนวทางในการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนได้ แล้วก็ชุดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เป็นลักษณะของแบบบูรณาการที่เชื่อมโยงให้เห็นการเรียนรู้เข้ากับชีวิตจริงของผู้เรียน และรู้เลยว่าความรู้ที่เรียนอยู่ในห้องเรียนสามารถยกไปอธิบาย และรู้ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราได้ โดยนักเรียนเป็นผู้ถ่ายทอดและเข้าใจ สื่อและเครื่องมือประเมินผลที่เน้นพัฒนาการของผู้เรียน เน้นพัฒนาการ สิ่งที่สำคัญคือพัฒนาการที่เกิดกับผู้เรียน จะเป็นการสะท้อนศักยภาพของนักเรียนได้อย่างแท้จริง เราจะเติมศักยภาพให้นักเรียนได้ตรงกับสิ่งที่พัฒนาการที่นักเรียนขาดอยู่เพื่อเพิ่มมาตรฐานในทุกระดับให้เกิดขึ้นเป็นมาตรฐานสากลได้ ความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ครู เป็นผู้นำที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ และลงสู่ผู้เรียน และผู้เรียนได้รับอะไรบ้าง ครูจะสามารถสะท้อนผลได้ ผู้บริหารสถานศึกษา จะเห็นเลยว่า เราควรเติมอะไรเราควรสร้างบรรยากาศการเรียนรู้อย่างไร และอะไรที่ทำให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียนในรูปขององค์รวมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจะรู้เลยว่าโรงเรียนไหนมีการบริหารจัดการหลักสูตรที่ทำให้ดึงศักยภาพของนักเรียนได้โดยใครปัจจัยอะไรแล้วปัจจัยเหล่านั้นถูกกระจายไปอยู่ทุกโรงเรียนโดยไม่มีข้อจำกัดของทรัพยากรบุคคลหรือทรัพยากรที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับนักเรียน และชุมชนตรงจุดนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและเป็นแรงสนับสนุนที่สำคัญ ดังนั้นครูต้องเปลี่ยนบทบาทนะคะจากผู้สอนเป็นผู้ออกแบบการเรียนรู้โดยมีคู่มือค่ะที่ช่วยผู้บริหารโรงเรียนทำอย่างไรจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เกิดการเรียนรู้และสนับสนุนครูรวมทั้งเป็นตัวเชื่อมที่สำคัญกับชุมชนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจะทำยังไงให้เกิด roving team ที่เข้ามาช่วยและก็ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาทุกโรงเรียนไปด้วยกันโดยมุ่งเป้าที่คุณภาพผู้เรียนไปสู่มาตรฐานสากลนะคะผู้ปกครองและชุมชนก็จะเห็นเลยว่านักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงสร้างความภาคภูมิใจสนับสนุนของการเรียนรู้ให้เกิดกับเด็กและเกิดการถ่ายทอดไปสู่ผู้ปกครองได้อย่างชื่นใจนะคะวันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากลที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพเชิงลึกลงสู่รายบุคคลพร้อมด้วยเรียนแบบมีความสุขหรือตามนโยบายที่เราเรียกว่าเรียนดีมีความสุขแล้วให้เด็กเนี่ยเกิดฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเด็กทุกคนจะได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดและทั่วถึงทุกคนโดยมีการขับเคลื่อนที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นการเน้นย้ำนโยบายจากท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำ กระทรวงศึกษาธิการและว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาท่านเลขาธิการกพฐ.ของพวกเราที่เป็นผู้นำในการทำให้คุณภาพเกิดขึ้นที่เด็กทุกคนและการเติมเต็มเพื่อให้เกิดมาตรฐานสากลในทุกห้องเรียนต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักสูตรที่จะลงสู่สถานศึกษาแล้วเน้นย้ำไปที่ความสามารถของผู้เรียนและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะร่วมกันสร้างระบบการศึกษาที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนและสังคมไทยได้อย่างแท้จริงโดยทุกส่วนร่วมกันเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกห้องเรียนให้มีมาตรฐานสากลค่ะ